สวัสดีครับพบกับช่องaenอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับพอดีมีคำถามนะครับคอมเมนต์ถามไว้ว่า อยากไปหาโช๊คมือสองนะแต่จริงๆแล้วถ้าถามผมโช๊คเนี่ยถ้าซื้อมือหนึ่งได้โช๊คซื้อมือหนึ่งนะครับแต่บางครั้งบางคราวเนี่ยบางรุ่นมันก็หามือหนึ่งยากอยู่นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ซื้อกันเนี่ยมันจะเป็นโช๊คแบบที่ติดสปริงมาด้วยนะครับ นะมันจะเทยากนิดนึงนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกันนะครับให้เห็นชัดเจนนะว่าเวลาเราไปซื้อโช๊คมือสองเนี่ยเราควรจะเลือกยังไง นะครับส่วนมากเขาจะมัดมาอย่างเงี้ยนะ มัดมาอย่างเงี้ยอันนี้ผมยื่นให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกที่เราควรจะดูเลยนี่ผมมีตัวอย่าง2ตัวนะ มันตัวหนึ่งดีตัวหนึ่งเสีย นะครับ มันมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับเราไม่นับไอ้เรื่องริ้วรอยเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราต้องดูริ้วรอยก่อนแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราไปเชียงกงเนี่ยแวววับเขาเช็ดซะจนแบบว่าโอ้ยกูอยากเอาของใหม่นะ <laughs> ซึ่งตรงนั้นก็ว่าเขาไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นหลักการขายนะ แต่ทีนี้วิธีการเลือกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับถ้ามาทั้งคู่อย่างนี้เลยนะ ให้เราจับนะครับเอาด้านแหลมลงพื้นก็ได้ครับ นะแล้วก็กดมันเลยครับ ค่อยๆกดมันลงไป นะแล้วก็ปล่อยครับ นี่นะครับมันจะค่อยๆขึ้นเห็นไหมครับ ค่อยๆขึ้นนะตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะขึ้นช้าปกติมันต้องขึ้นเร็วกว่านี้นิดนึง นะแต่ไม่ได้เด้งปุ้งขึ้นมานะครับแต่ต้องค่อยๆขึ้น ครับตัวนี้ก็ขึ้นช้าไปแล้วนะเหมือนจะรั่วหน่อยๆแล้วนะครับตัวนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เสียกัน นี่ครับ เห็นไหมครับ สังเกตเห็นความแตกต่างไหมครับไม่ขึ้นเลยนะฮะขึ้นเหมือนกันครับแต่ช้ามากนะฮะกระดึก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 เนี่ยถ้าแบบนี้ก็คือโช๊คแตกแล้วข้างในรั่ว นะครับตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะฮะ เนี่ยเคล็ดลับวิธีการเลือกซื้อโช๊คง่ายๆเลยนะครับ จากทางช่องเรานะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้ายังไงมีปัญหาไงหรืออยาก สอบถามเรื่องอะไรตัวไหนหรือ วิธีการดูยังไงนะครับสอบถามได้นะครับ ถ้าผมทราบผมก็จะตอบให้เลยนะครับขอบคุณครับ